พี่หลามกับพี่เอเนี่ยอยู่ที่บูธ MG ในงาน Motor Show เนี่ยนะฮะโอ้โหเราอยู่กันนี้คลิปที่เท่าไหร่แล้วพี่คลิปที่ 4 แล้วนะ
ครับพี่ สี่ เพราะว่ามีรถมากมายหลากหลายรุ่น
ครับ
เฉพาะวันนี้เนี่ยก็4คันนี้ต้องพูดไม่พูดไม่ได้คันไหนไม่ได้เลยต้องครบ4คัน
ใช่ แล้วอยู่ปิดท้ายที่บูธ
ครับ
MG กับคันนี้ครับ
ครับ
MG Cyberster
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่แฟนๆ MG เนี่ยรู้จักแล้วก็พูดถึงมาประมาณผมจำไม่ผิด2ปีแล้ว
2 ปีตั้งแต่ปี 2021
เพราะอะไรที่ผมพูดงี้ว่าเขาเปิดให้จองสิทธิ์
ครับ
ตั้งแต่ยังเป็นคอนเซ็ปต์
คันนี้มาตั้งแต่งานรอบที่แล้ว
ฮะ
แล้วก็จอดโชว์
ครับ
นะฮะแต่ไม่มีการว่าบอกว่าจะขายเมื่อไหร่จะประกาศราคาเมื่อไหร่
ครับ ครับ
แต่มีการจองสิทธิ์ไว้
ใช่ครับ
คนที่จองสิทธิ์วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้รถเลยนะ
ถูกครับ
เพราะยังไม่ได้เข้ามาอย่างเต็มตัว
แต่วันนี้เนี่ยต้องบอก
วันนี้
วันนี้เนี่ยคนที่รอจากวันหนึ่งวันนี้ได้แล้วครับ
มาแล้วครับกับราคาอย่างเป็นทางการ
มาแล้วครับ ราคายังเป็นทางการมาแล้วครับมาแล้วว่าท่านจะเสียเงินสดหรือเงินผ่อนเท่าไหร่
กับราคาของ MG Cyberster นะครับ 2,499,000 บาท
ถูกครับ
พูดปุ๊บไฟดับเลยเห็นไหมไฟดับเลยนี่
ก็
ปาฏิหาริย์มีจริง
ไม่ใช่ <laughs> ก็ปิดสวิตช์
เขาปิดสวิตช์เหรอนะ
นะ ก็เรียกว่า2.5 ล้านทอน1,000ฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถือว่าหลายๆคนอยากรู้มานานแล้วว่าเอ๊ะเมืองไทยจะมารุ่นไหนราคาเท่าไหร่วันนี้เปิดราคาแล้วพร้อมกับสเปคแล้วว่ารุ่นที่ขายจำหน่ายไทยรุ่นเดียวเท่านั้น
นี่ ครับผม นี่
รุ่นเดียวนั้นรุ่นไหนครับแรงม้า
มาเมืองไทย2มอเตอร์
ครับ
544 แรงม้า
ฮะ
มอเตอร์หน้า204 แรงม้า
ที่สำคัญคือมอเตอร์หลังใหญ่กว่า
มอเตอร์หลัง นี่
มีกำลังเยอะกว่า
เยอะกว่าเท่าไหร่ครับ
อีก100ตัว
อีก100 ตัวเลยเหรอ
หมายความว่าเมื่อกี้240ก็คือ
ครับ
340ในตัวหลัง
โอ้โห
นะ
เยอะมากๆ
ต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์หน้าหลังที่ถือว่ากำลังสูง
ฮะ
ซึ่งทำให้รถคันนี้เป็นรถ roadster ไฟฟ้าคันหนึ่งที่ถือว่าวันนี้เนี่ยในงานน่าจะเป็นรถที่มี EV 100% ที่เป็น roadster เนี่ยแรงม้าสูงที่สุด
คันเดียว
ในงานวันนี้
ไม่มีคู่แข่งเลย
ในงานปีนี้
แล้วความเป็น EV Roadster ของเขานะครับบวกกับประตูปีกนก
ครับ อ่ะเดินมาดูประตูนะครับไม่พูดไม่ได้
คุณผู้ชมดู ความสวยงามอยู่ตรงนี้ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
กับความเป็นประตูปีกนกแล้วเปิดประทุนด้วยโอ้โห
ครับ
กับชุดเบาะที่เป็นแบบทรง bucket seat
ใช่ครับ
นะฮะคาดลายแบบทรงแปลกมากเป็นรูปตัว Y
ใช่ครับ
สวยจริงๆนะฮะ
เบาะสองสีครับเป็นสีแดงตัดดำ
ครับ
ริมดำต้องบอกว่าประตูปีกนกให้ความสวยงามในสไตล์ที่ว่ารถ roadster มันเหมาะมาก
ฮะ ใช่
มันให้อารมณ์ที่ถือสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวในตัว
ใช่แล้ว
แล้วถ้าลองดูด้านข้างนี่ด้านข้างเนี่ยหน้าตาที่เราเห็นหน้าตาคงไม่ต้องพูดมากหรอกเพราะว่าหน้าตาผมว่าหลายๆคนเห็นเขามาสักพักแล้วล่ะ
นี่ไปเลยครับ โอ้โห เห็นมาสักพักแล้ว
แต่เรามาดู option นี้มาให้ดีกว่า option เนี่ยล้อ20นิ้ว
ฮะ ครับ
ยางหน้า245 40 R 20 หลังใหญ่กว่าหลังเป็น275
ครับผม
5 35 R 20 120เหมือนกันแต่หลังใหญ่กว่าหน้าเล็กหลังใหญ่
นี่ มาแบบบิ๊กๆเลย
แล้วก็ดิสเบรก4ล้อที่ พ่นคาลิเปอร์สีแดงด้านหลังแต่ไฮไลท์อยู่ที่ข้างหน้า
ครับผม นี่ดูขนาดของแคลิเปอร์เบรกด้านหน้าครับ
ครั้งนี้เนื่องจากเลยที่บอกครับ แรงม้ากดไป 500 กว่าแรงม้าเนี่ย
500 กว่า
ฉะนั้นแล้วเบรกต้องอัปเกรดพิเศษ
ใช่
อันนี้มาเต็มครับ ชุดเบรกเดี๋ยวข่าวว่ายี่ห้ออะไร ไม่ต้องอ่านขานกันมากครับ
ฮะ
Brembo
Brembo
Brembo ตัวนี้เป็นตัวคาลิเปอร์ 4 pot
นี่
ไซส์ 4 pot ใหญ่ที่ถือว่ารองรับประสิทธิภาพด้วยชื่อการันตีครับ คุณสมบัติของการรองรับความแรง
ครับผม ใช่แล้ว
เรียกว่า 500 ม้าอยู่ใต้หยุดได้อย่างมั่นใจนะ
อิจฉาคนสมัยนี้นะ
ครับพี่
สมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะได้รถ roadster เปิดประทุน
ครับ ครับ
ประตูปีกนกนี่แทบหาไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วอยากได้รถที่มีกำลังเครื่องยนต์ระดับ500กว่าแรงม้า
ครับ ครึ่งพันครับ
ในราคา 2 ล้านกว่า
นั่นแหละเหตุผลนะครึ่งพันในราคา2 ล้านกว่า
ไปหาที่ไหนสมัยก่อนน่ะไม่มีแล้วคิดดูเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณมา
สมัยนี้แหละครับ สมัยนี้แหละครับ
สมัยนี้ได้แล้ว 2,499,000 ได้ทั้งประตูปีกนกได้ทั้งเปิดประทุนมีความเป็น
ครับ
roadster แล้วก็สเปคแบบนี้เลยแล้วเป็นไฟฟ้าด้วย
นะ สเปคเต็มๆไล่มาพี่หลามไล่มาดูข้างหลังข้างๆนิดนึง
ครับ นี่ฮะ
ในรุ่นนี้เป็นรุ่น soft top เปิดประทุนหลังคาอ่อน ซึ่งก็ถือว่าเขาเรียกว่าการเก็บมันทำให้ดูลงตัว
นี่
นะดูเนี่ย
ครับผม
ในชุดการเก็บของตัวหลังคาครับที่ถูกซ่อนอยู่ด้านหลังเบาะ
โอ้โห
นะตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งชาร์จไฟ
ครับผม
นะครับ แล้วในตรงนี้ไล่มาดูท้ายรถท้ายรถน่าจะเป็นจุดเด่นหลักครับ
ฮะ นี่ชุดไฟท้ายสวยมาก
ซึ่งจริงๆตั้งแต่เปิดคอนเซปต์แล้ว
ครับ
ยังคงเขาเรียกแน่นแฟ้นกับคอนเซปต์นี้อย่างมาก
<laughs> ยังไงฮะ
ครับ กับไฟท้ายที่เรียกว่า ถ้าบอกว่าไฟเลี้ยวไม่เรียกว่าไฟเลี้ยวจะเรียกว่าอะไรครับ
ฮะ
เพราะอะไรครับ เปิดทีเลี้ยวชัดๆ
อ๋อนี่เป็นลูกศรเลย เป็นลูกศรเลย
ไฟอะไรพี่ไฟเลี้ยวป่ะ
ฮะ อย่ายิ่งกว่าเลี้ยวเลยครับชี้เลยฉันจะไปทางนี้
ถ้าคันหลังตามมาแล้วยังบอกว่าคันนี้จะไปไหนไม่บอกให้ชัดเนี่ย
ฮะ อันนี้เป็น sequential ว่าวิ่งด้วยป่ะวิ่งวิววิววิ่ง
เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
ลองเปิดดูได้ไหมลองเปิดดูได้
นะ ไฟ LED กุญแจไม่อยู่กับเรา
ลอง
เราจะไปเปิดเขายังไงพี่
เหรอเปิดไม่ได้ใช่ไหม
นะครับ
อ๋อ
ก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยเพราะแต่ที่แน่การันตีครับว่านี่คือไฟเลี้ยว ลูกศรเลี้ยวที่ผมทักเนี่ยไม่ใช่แซวคนนิดนึง
ฮะ
ตั้งแต่คอนเซปต์แรกที่ออกมา ไม่มีใครกล้าออกแบบไฟเลี้ยวที่ชัดเจนขนาดนี้
ใช่ นะฮะ
<laughs> นะคอนเซปต์ตรงนี้ครับใน MG Cyberster ฮะ
ครับผม แล้ว3สีที่เปิดให้จองสิทธิ์
ครับ อ่ะฮะ
นะฮะรถคันนี้จะส่งมอบได้ในเดือนกรกฎาคมแล้วก็มี3สีให้เลือก
ครับ
มีสีเหลือง
สีแดง
สีแดงนี้แล้วก็สีเงิน
อ่ะฮะ
บรอนซ์เงินนี้สวยมากนะ
ครับพี่
ยังกับแบบ silver bullet อ่ะ คือมันเป็นสีเงินแบบ ทั้งคันอ่ะ
แต่เชื่อนะครับ ถ้าพูดกับพี่หลามแล้วเมื่อกี้พูดเอ่ยมาในสามสีเนี่ยผมมั่นใจครับ
ฮะ ทำไมฮะ
เหลืองมาดับนำครับ
<laughs> เฮ้ยแต่แดงนี้สวยนะผมชอบนะ
อ่ะเดี๋ยวผมรอดูถ้าเกิดจะเป็นเจ้าของพี่หลามจะมองสีอะไร
โอ้โห
นะลองเปิดเราก็มือซนเราอยากรู้ว่าฝาท้ายเป็นอย่างไรนี่คือที่เก็บของ
สวยสวยสวย โอ้ย
ครั้งหลังก็ถือว่าใหญ่นะเพราะถ้ามองว่า
ยังเหลือ นี่เขาเก็บหลังคาแล้วยังเหลืออยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับในส่วนของใครจะเก็บอยู่ด้านบนด้านหลังนี้
ฮะ
ส่วนตรงนี้คือพื้นที่วางของจริงๆเลย
โอ้นี่
ก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้อะเรียกว่าเดินทางไปแต่จังหวัดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ยังสามารถวางกระเป๋าเดินทางไปใหญ่ๆได้
ครับผม ถุงก๊อฟไซส์เล็กยัดได้
ใช้เล็กได้ถ้าไม้อะไรไม้ใหญ่ๆเขาไม่ได้
หัวไม้หนึ่งลงไม่ได้
โอ้ยอย่าวันนึงก็ถือไปแล้วกันฮะอันนั้นต้องไปข้างหน้า
หัว ไม้หนึ่งต้องเสียบเบาะหลัง
แต่อย่าลืมครับรถเปิดประทุน
ฮะ
เราสามารถพกของไว้ด้านหน้าได้
โอ้ยเอาบันไดไปยังได้เลยเสียบขึ้นไปเลยชี้ฟ้าขึ้นไปเลย
<laughs> นะ
สบาย
ก็เรียกว่าที่ใช้งานเนี่ยมีมากมายเรียกว่าใช้เหมาะกับการใช้งานได้ทั้งแบบในชีวิตประจำวันแล้วก็ในวันพักผ่อน
นะฮะ นี่ ครับ ครับผม
แต่อยากให้ดูไฮไลท์คือภายใน
มาครับ
ห้องโดยสารครับ
ครับ
ต้องบอกว่าผมชอบไอเดียการจัดวางจอพี่
ฮะเป็นไงฮะ
เห็นรถสักกี่คันมีจอ3จอ
เฮ้ยอันนี้มาแบบ panoramic เลยนะ
<laughs> พี่ดูจอเลยครับจอ 3จอ
อุ้ย ดีมากเลยอ่ะ
คือปกติเราจะคุ้นเคยกับการมีจอมาตรวัดตรงกลางแล้วก็ด้านตรงกลางรถเนี่ยจะมี
ฮะ
center display หนึ่งอัน
ครับ
อันนี้ผมจะเรียกว่าอะไรฮะ right display and center and left display
ขอลองนั่งได้ไหมฮะ
<laughs> ลองครับได้ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะขึ้นรถ Roadster ต
นะฮะ ผมขออนุญาตยืนข้างนอกเพื่อจะให้ตากล้องเขามีท่าพี่
้องปวดหลังนิดนึง ต้องปวดหลังนิดนึง
ผิดท่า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 
นี่
อ่ะ
รถระดับ500กว่าแรงม้าต้องมีที่จับ
ครับ ยึดเหนี่ยว
ให้คนผู้โดยสาร
ที่เคยได้ยินไหมเขาเรียกว่ามีที่ยึดเหนี่ยว
เราไม่มีพวงมาลัยให้ยึดเหนี่ยวไง
และสำคัญนะฮะ
ฮะ
500กว่าแรงม้านี่คือมอเตอร์นะฮะ
ฮะ
หมายความว่าเวลาที่มัน peak อ่ะ
ฮะ
มันจะเป็น flat torque เลยคือขึ้น peak แล้วยิงยาว
สมมติพี่เอขับนะเวลาพี่เอจะไปผมจับงี้ปุ๊บพี่ไปเลยพร้อม
เดี๋ยวเราไว้มาลองตอนมีรถ test ครับ
ผมพร้อม พวงมาลัยสวยมากอ่ะ
สวยๆครับเป็น3ก้านสปอร์ตแล้วสังเกตนะครับ มีปุ่ม
เฮ้ย
super sport
super sport กดปุ๊บ10 วินาทีอีกแล้วเหรอ
น่าจะผมว่าน่าจะ
หลั่งไหลมาทุกพลานุภาพ
อันนี้เรียกว่าเข้าโหมดสปอร์ตแบบ auto นะมีปุ่มให้ปรับนะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเป็นการ
โอ้โห
control มาตรวัดต่างๆก็เรียกว่า
นี่ ตรงนี้มีจออีกจอหนึ่งนะ
option มา ครับ
มีจออีกจอหนึ่งตรงนี้
จอแยกอันนั้นจะไปคุมเรื่องของตัวระบบปรับอากาศ ระบบปรับอากาศจะอยู่ที่ตรงนั้นเป็นหลักครับ
โอ้นี่แล้ว double layer ด้วยนะฮะมีช่องเสียบตรงนี้เล็กๆเนี่ยเก็บของได้
แล้วพี่หลามดูคอนโซลตรงคอนโซลที่วางแก้วดูลายตรงที่วางแก้วครับ
ตรงนี้ฮะ นี
มันเห่มือนลาย เป็นคาร์บอนอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าคาร์บอนลายอิสระ
freeform
เป็นคาร์บอน freeform ก็คือเอาลายเอาเนื้อคาร์บอนทั้งหมดน่ะมารวมกันเลย
ครับ ครับ นะ
นะฮะ
เนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยจัดเต็มในดีไซน์ในเรื่องเรียกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขั้นรวมในเรื่องของดีไซน์
ครับ
ความสวยงามไว้อย่างชัดเจน
สวยงาม
ก็เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นรถ roadster ที่ถือว่าเด่นในยุคนี้
แค่ประตูปีกนกก็ชนะขาดแล้ว
และสำคัญประตูปีกนกครับพี่เมื่อกี้เราลองกันเนี่ยที่เรากดกันแล้วกดกันอีกขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างคือเรายืนใกล้ประตูเขามีระบบ
ฮะ เป็นไงฮะ ครับ
safety นะพี่
โอ
ในประตูปีก้นกเนี่ยถ้าเรายืนอยู่ใกล้ประตูไปประตูจะไม่ขึ้น
แต่จริงๆประตูเขาไม่ได้กางออกเยอะนะเขายกขึ้นข้างบนเลยนะ
ไม่เขากลัวไงกลัวเดี๋ยวเกิดคนยืนใกล้ๆไม่รู้จังหวะขึ้นมาเกิดอันตรายเพราะต้องมองในมุมที่ว่ากระจกอาจจะลงจะขึ้นอยู่
อ๋อ นี่เวลาลงตรงนี้ต้องไปข้างหลังเลย
ถูกครับถูกครับ ครับต้องเอาขาออกก่อนฮะ
ใช่
ต้องนั่งก็เหมือนกันนั่งเขาใช้ระบบหย่อนก้นก่อนพี่
ฮะ นี่
ที่ปิดอยู่ตรงนี้เราจะเห็นนะเนี่ยที่ปิดนะเรากดขึ้นลงฮะกดลงปุ๊บปิด
นี่ สวยงามสวยงาม
นะ นี่แหละฮะรถ Roadster ที่ถือว่าเป็น Roadster คันเด็ดของบูธ MG ปีนี้
เปิดจองเสร็จแล้ววันนี้
ครับเอ
นะครับกับราคา 2,499,000 กับ
ครับ
MG Cyberster นะครับ
ครับ
Roadster EV หนึ่งเดียวในงาน Motor Show ครั้งนี้
ใช่ครับแรงม้าครึ่งพันอ่ะครึ่งพัน
แวะมานะครับที่บูธของ MG ครับ
ครับ